500คูณ1ค่ะ ตรงนี้ 40 บาทค่ะ แล้วก็ตรงนี้ 901 บาทนะคะ แล้วก็ 185คูณ20 อันนี้ค่ะพี่ แล้วก็อันนี้
อันนี้ไม่
ไม่เปอร์เซ็นต์เงินไม่ดี แล้วตะกี้คืนไปแล้วเขียว แล้วก็อันนี้500สิริแล้วของพี่ได้ 5,781 บาท ปัดไปเป็น 5,800 ค่ะ
ขออันนี้เปอร์เซ็นต์มันไม่ดี
ไม่ดีค่ะ อ่ะ ไม่ดีงั้นพี่ไม่ขายเนอะไม่ขายหนูได้ตัดอ่ะเอาค่ะ
ขายก็ได้อะ
<laughs> รวมแล้วทั้งหมดได้ 5,800 ค่ะ อ่ะหนูปัดเศษให้แล้ว
ค่ะ
หลายใจ ไม่เมื่อก่อนที่ทำงานจะสะสมเครื่องพวกเครื่อง
ใช่
เออ
เงิน
แต่
แบบว่าเรา
กันไง
พอไปสุดท้ายไม่ได้ใช้
บางทีเราซื้อมาเราก็ไม่ได้ใช้อะเราก็ซื้อคือเวลาชาวเขาเข้ามาขายอะเราก็ซื้อซื้อซื้อ
เราไม่รู้ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าที่ทำงานเนี่ยมันเกี่ยวกับชาวเขาไงคะ
ไม่รู้ว่าซื้อมาจังหวัดไหนมั่งไง เพราะว่า 14 ศูนย์น่ะอยู่กองสงเคราะห์ชาวเขาอะ
กรมพัฒนาสังคมหรือกรม
อัน
ค่ะ
ประชาสงเคราะห์เดิม
นี้เนี่ยจะเป็นที่ในหลวงเขาสร้างแจกให้ชาว
ให้การ
ใช่
เขา
แจกชาว
เป็นบัตร
แทน
เขา
ประชาชน
บัตรประชาชนคุณหน่อยรู้
ใช่ใช่
<laughs> ได้บัตรประชาชนค่ะ
เห็นไหม ใช่เราก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมอ่ะเพราะว่าเราก็ได้
อยู่ก็มาขายบ่อย
หนึ่งสองสามสี่
มา
ที่เธอไม่ต้องหยิบเขาแล้วนะนี่
ห้าหกเจ็ดแปด
ไม่หยิบ
เขาขายแล้ว
อะไรแล้ว
เรามีบัตรประชาชนแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะยิน